ต่อไปนะคะเป็นการคูณด้วยเลข2หลักนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ ข้อที่1 3 2 5 คูณ 23 นะคะ เช่นอย่างนี้นะคะ ในการคูณเลข2หลักคือตัวคูณนะคะ ตัวที่อยู่ข้างล่างนะคะนักเรียนมีเลข2หลักนะคะ คือถึงหลัก10ใช่ไหมคะ คือ23เวลาที่เราคูณนะคะ นักเรียนเราจะคูณโดยใช้หลักหน่วยก่อนนะคะ ไปคูณกับตัวเลขที่อยู่ข้างบนก่อนนะคะลูก เอาคูณยังไงเอา3ไปคูณก่อนนะคะ3 5 15 ทด1ซึ่งการคูณก็คูณเหมือนเลขหลักเดียว3 2เป็น6บวก1เป็น7ใช่ไหมคะ3 3เป็น9ใช่ไหมคะพอนักเรียนคูณหลักหน่วยเสร็จหลักถัดไปที่นักเรียนจะคูณคือหลัก10ใช่ไหมคะหลัก10คือเลข2ตัวนี้เอาขออภัยนะคะ เลข2คือหลัก10นะคะนี่สีเขียวนะคะครูใส่สีเขียวไว้ทีนี้ตัวเลขที่หนูทดไว้คุณครูจะมักให้นักเรียนกาทิ้งก่อนเพื่อนักเรียนจะได้ไม่งงว่านักเรียนใช้ไปแล้วนะคะก่อนที่นักเรียนจะคูณเลข2ซึ่งอยู่หลัก10ใช่ไหมคะหลักหน่วยจะไม่มีค่าเพราะมันจะไปเริ่มที่หลัก10ใช่ไหมคะนักเรียนจะต้องเขียน0ตรงนี้ให้คุณครูก่อนนะคะจากนั้นนักเรียนก็นำ2สีเขียวหลัก10ของเราไปคูณตัวเลขปกติเหมือนที่เราเรียนผ่านมาคือเวลาคูณเราจะคูณจากหลักหน่วย10ร้อยพันใช่ไหมคะหรือคูณจากหลักที่อยู่ฝั่งขวามือของเรานะคะ2 5เป็น10ใส่0ทด1ก็ทดปกตินะคะลูก2 2เป็น4บวก1เป็น5อย่างนี้นะคะ2 3เป็น6นะคะพอนักเรียนคูณได้2บรรทัดนะคะนำมาบวกกันนะคะนักเรียนเรียนมาแล้วนะคะตอนที่นักเรียนอยู่ชั้นป.3 จริงๆแล้วถือเป็นการทบทวนนะคะเอาขีดเส้นใต้2เส้นครูขีดเบี้ยวนิดหน่อยเดี๋ยวครูลบออกนะคะนี้เอานักเรียนทำคล้ายๆที่คุณครูพาทำแบบนี้นะคะ5บวก0นะคะจากตอนนี้เราก็บวกนะคะ5บวก0ได้5ใช่ไหมคะ7บวก0ได้7 9บวก5ได้14ทด1บวกเลขปกตินะลูกนะ6บวก1เป็น7เอาใส่ลูกน้ำป.4 ชอบเรียกลูกน้ำกับคุณครูนะคะนับ1 2 3แล้วใส่ลูกน้ำนะคะเอายกตัวอย่างอีกสักข้อเพื่อความเข้าใจข้อ2นะคะ ลองแบบนี้ดู เราเรียนมาแล้วข้อที่1เมื่อกี้ การคูณจากหลักหน่วยก่อนนะลูกนะ50เป็น0อย่าลืมนะคะ0คูณอะไรก็ได้0 50เป็น0เอาไว้5 8 40ใส่0ทด4นะคะอย่าลืม5 9 45 45บวก4เป็น49นะคะจากนั้นนักเรียนก็เอาหลัก10ไปคูณก่อนที่จะคูณอย่าลืมใส่0ตรงนี้และกาตรงนี้ทิ้งคุณครูจะให้นักเรียนกาทิ้งเพราะบางคนมักจะเอาตัวทดเดิมไปบวกนะคะจากนั้นนำ3ไปคูณใช่ไหมคะ3 0เป็น0คูณเหมือนเมื่อกี้3 3 8 8 3 24นักเรียนดูแม่สุคูณได้นะคะใส่4ทด2นะคะถ้านักเรียนกาตัวทดเดิมไปแล้วนักเรียนก็จะไม่งงนะคะ3 9 27นะคะบวก2เป็น29ใส่หลักให้ตรงแบบนี้นะคะลูกจากนั้นนำมาบวกกัน2บรรทัดนี้นำมารวมกันนะคะ0บวก0เป็น0นะคะลูก0บวก0เป็น0 9บวก4เป็น13ทด1บวกเลขปกตินะลูกถ้า ครบ10มีตัวทดก็ทดเหมือนที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ9บวก4บวก1เป็น14ทด1นะคะ2บวก1เป็น3นี่ค่ะนักเรียนก็จะได้คำตอบแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้คุณครูให้ใบงานนักเรียนไปให้นักเรียนไปทำ ซึ่งมี5ใบงานก็ในสัปดาห์นี้ให้ทำให้ครบซึ่งมีการคูณเลข1หลักและเลข2หลักนะคะสู้ๆนะคะนักเรียน